สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาดูดวงรายวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สิ่งที่มุ่งหวังอยากสร้างอยากทำอะไรนะตอนนี้ก็เหมือนเหนื่อยหน่อยนะ บางครั้งก็ ต้องปิดหูปิดตามั่ง สิ่งที่แบบว่าไม่สมควรจะยกจะแบกจะรับภาระการงานที่ต่อสู้เนี่ยบางครั้งก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งที่คุณมุ่งคุณหวังเนี่ยคุณขอเจ้าที่เจ้าทางการเงินการทองเนี่ยเขาไม่ให้คุณลำบากหรอกเหมือนว่าไม่ให้ลำบากมาก ก็คือว่าขอก็ให้ชะตาดวงชะตาหรืออยู่บ้านหลังนี้คุณต้องขอพลังเปิดจากเจ้าที่เจ้าทางให้มากๆ เงินทองจะได้ไหลได้ลื่นนะคะ เนี่ยคุณมีแต่เรื่องที่เหมือนว่าพลังเหน็ดเหนื่อยกาเหมือนทำงานเนื้ออะไรแล้วแต่มันเหนื่อยมันท้อมันไม่อยากทำแต่คุณก็มุ่งเหมือนมุ่งมั่นแต่จะทำจะสร้างจะอะไรก็เหมือนมันมีอุปสรรคให้นะคะวันนี้เหมือนดวงคุณยังไม่เปิดนะคะถ้าจะมีโชคมีลาภคุณขอเจ้าที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่บ้านคุณอยู่นะคุณจะสำลิดผลนะคะส่วนเรื่องการงานหรือคิดจะสร้างอะไรนะเหนื่อยนะบอกให้ตรงๆว่าจะคิดจะทำอะไรมันก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอยู่นะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ โอ้ เนี่ยเปิดมันต้องอย่างนี้ ดวงเด่นเรื่องการเงินพลังการเงินเด่นลาภลอยนะคะเหมาะกับการเสี่ยงโชคอยู่ดีๆก็มีเงินมีทองมีลาภลอยนะคะ ตัวคุณเนี่ยการเงินคนเกิดวันจันทร์นะการเงินเปิดเหมือนว่าทำได้รู้จักใช้ก็สามารถเก็บลงหีบไว้ได้นะคะอันนี้บอกว่าไม่ได้เปิดใช้นะเปิดเก็บคุณสามารถเก็บไว้ได้ชะตาราศีของคุณนะตามบุญตามวาสนาเลยเนี่ยเหมือนจะต้อง เหมือนมีโชคมีลาภก้อนใหญ่การเงินนะคะการงานคุณมี อำนาจวาสนาได้นั่งบัลลังก์อย่างเงี้ยก็เหมือนทำอะไรทำการงานก็ทำให้ได้เงินได้ทอง มีการเงินการทอง วันนี้เสน่ห์บารมีอำนาจนะคะ คุณเป็นคนที่ว่า ใครเห็นใครยำเกรงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูตัวเองว่ามีสิ่งอะไรขัดไหมนะคะ เพราะว่าเนี่ย ดีมากๆเลยเนี่ยเหรียญใหญ่หนึ่งเหรียญก็คือลาภการเงินกำลังจะเปิดนะคะ คุณทำทางนำทางการเงินคุณกำลังจะเปิด คุณจะเรื่องการงานเข้มแข็งสามารถมีเงินเก็บเข้าหีบเข้าห่อได้นะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ดีนะคะที่การกระทำของคุณเนี่ยคือว่าใครก็เหมือนว่ามันมีเสน่ห์ในตัวมีจะทำอะไรถึงเราทำไม่ดีก็จะมีคนให้ความเมตตานะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน <coughs> อังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ดูซิวันนี้จะมีโชคมีลาภจะได้รับเงินรับทองไหมนะคะ เปิดพลังดาบ <coughs> พลังดาบเหมือนเปิดอำนาจวาสนานะคนเกิดวันอังคารอำนาจวาสนาเหมือนชี้ชะตาคำมันชื่นอยู่กับดวง อยู่กับคุณ คุณจะใช้ดาบนี่เป็นอะไรฝ่าฟันอุปสรรคอะไรเรื่องอะไรนะคะ การเงินตัวคุณมีการเงินถึงจะลาภไม่ก้อนใหญ่ ถึงเงินไม่ก้อนใหญ่แต่คุณก็มีเงินเก็บเงินสะสมนะคะ คุณมีสิ่งวิเศษอยู่ในตัวสิ่งที่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณเลยความสุขความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณเป็นคนดื้อนะ คนเกิดวันอังคาร ดื้อไม่ชอบเชื่อฟังใคร นะคะ ไม่ชอบเชื่อฟังเป็นน้ำที่ล้นถ้วยนะ ไม่เชื่อฟังใครพูดอะไรเนื้ออะไรคือไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยเชื่อฟังความสุขหรือความ สุขความ ทุกข์นี่อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองบางครั้งนะคุณก็เป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง หาเรื่องสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง บางครั้งก็เหมือนว่าไม่ฟังใครเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณกำลังมีปัญหาจะผ่านพ้นไปได้นะคะ วันนี้คือดาบเนี่ยมีประกายนะคือเป็นดาบที่หนึ่งดาบเนี่ยราชินีหนึ่งดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือปัญหามาที่อุปสรรคอะไรเข้ามาคุณจะ แก้ปัญหาได้ไขปัญหาได้นะคะ การเงินมีเหลือกินเหลือใช้นะคะสี่เหรียญเนี่ยเหลือกินเหลือใช้ แต่ไม่ใช่ว่าลาภลอยก้อนใหญ่นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวัน ว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ คนเกิดวันพุธนะ ราชาหนึ่งดาบนะ ราชาหนึ่งดาบนั่งบัลลังก์คือสุขสบายก็ได้ จะทำตัวให้สุขสบายก็ได้ ความดีเด่นอำนาจวาสนาชะตาเข้มแข็งความสุขก็ราชาหนึ่งถ้วยก็ความสุขความอุดมสมบูรณ์อะไรเหมือนครอบโดดเดี่ยว ต่อสู้ด้วยตัวเองไม่อยากพึ่งพาใครอะไรทำนองนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะให้ คนเกิดวันพุธอดทนไว้นะ อดทน อะไรจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะแบบว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยคอยปกป้องชะตาชีวิตของคุณนะ บางครั้งก็เศร้าอยู่คนเดียว ทุกข์อยู่คนเดียว มีสุขอยู่คนเดียว ต่อสู้ปัญหาอยู่คนเดียว คือว่าคุณต้องใช้ความอดทนในการตัดสินใจ ตอนนี้คุณมีเทพคุ้มครองบารมีเนี่ยมีเทพคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณนะไพ่ดูวันต่อวันไม่ต้องเป็นทุกข์คือว่ามันไม่ได้มีการเงินการทองแต่มันมีความสุขความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเข้มแข็งการต่อสู้หรืออะไรเนี่ยดินน้ำลมไฟคุณเป็นคน คิดแบบว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะมีพลังที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสัตว์ไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ โชคดีหรือว่าความรักการเงินนะคะ ความสุขคนเย่อหยิ่งคนเกิดวันพฤหัสเป็นตัวของตัวเองนะการเงินอยู่จอยตัวมีเงินเลยบ้านมีเงินมีเทพที่เขามาคอยคุ้มครองคอยที่จะให้โชคลาภมาลอยมาเรื่อยๆอะไรทำนองนี้นะคะ ราชินีเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีจะได้รับโชครับลาภราชินี อะไรอะเศรษฐีนีหรือราชินีเนี่ยคือว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์จะได้รับข่าวดีและรับของกำนัลได้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรทำนองเนี้ยจะมีวนอยู่ในชีวิตของคุณเป็นโลกส่วนตัวสูงไม่พึ่งพาใครเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือว่าเหมือนคนถือตัวเย่อหยิ่งทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสถือว่าเป็นวันดีเลย ความสุขใช้ชีวิตแบบส่วนตัวนะคะการเงินไม่เดือดร้อนใครช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นิดหน่อย อนาคตจะเป็นเหมือนว่า อนาคตหมายถึงว่าอันเวลาอันใกล้นี้คุณจะมีการเงินมีฐานะที่ร่ำรวยมีคนสนับสนุนคุณคิดสร้างอะไรทำอะไรเนี่ยในอนาคตใกล้เนี้ยมันก็จะเป็นไปได้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะดูวันต่อวัน ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนจากไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ไพ่ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ บุญบารมีเศรษฐีหรือว่า ศัตรูหรือว่าความรักนะคะ จะเปิดอะไรขึ้นมา นี่ดินน้ำลมคนอันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคนเกิดวันศุกร์จะบอกฮะวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีเรื่องดีๆเข้ามาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าทำดีเรื่องดีๆก็เข้ามาทำไม่ดีเรื่องไม่ดีก็จะเข้ามานะคะคือ แต่ตัวคุณเนี่ยคือว่าคุณจะต้องปลงให้ตกนะคะปลงให้ได้ปลงให้ตกเจ็ดดาบอันเนี้ยไม่ได้เจ็ดดาบของเล็กขโมยน้อยคือมันกุ้มใจหนักใจทิ่มแทงหัวใจขอขมาลาโทษส่วนตัวขอขมากรรมสิ่งที่ทำผิดไปเรื่องร้ายๆจะไม่ได้เข้ามาคุณกำลังแบบว่าอยู่ในระหว่างตัดสินใจยืนอยู่ปากเหวนะคะยืนอยู่ปากเหวอยู่เนี่ยทุกข์ร้อนทุกข์กังวลเก็บไว้คนเดียวบางครั้งก็มีดีมีชั่วแต่เปิดมาดวงเปิดในดวงชะตาเนี่ยมี เปิดเข้ามาในสิ่งดีๆหมายถึงกังหันหรือว่า เงินทองหรือว่า มีดินน้ำลมไฟเนี่ยอย่างคุณทำความดีก็ได้พลังบวกไปถ้าคุณทำเรื่องไม่ดีก็จะติดลบไปอะไรเงี้ยแต่ไพ่นี่ดูวันต่อวันมันก็เลยไม่ค่อยร้ายแรงนะคะไพ่นี่ดูวันต่อวันไม่ได้ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะว่าตอนนี้ว่าจะไปตกตรงกับใครนะคะ เนี่ยเขาบอกคุณต้องปลงนะ หรือไม่งั้นคุณมีสุขภาพร่างกายไม่ดีนะคะไม่ค่อยแข็งแรงออดออดแอดแอดแต่เนี่ยสองดาบคุณไม่พร้อมจะไฟกับใครคุณยอมแพ้เหมือนเนี่ยคุณยอมแพ้จะเหอะชีวิตจะได้ดีคุณมีสิ่งดีๆนะถ้าคุณไม่ยอมแพ้สมมุติว่าเมียหลวงเมียน้อยแย่งหน้าที่การงานหรือเพื่อนฝูงหรืออะไรที่ เราทำสิ่งไม่ดีทรยศหักหลังเนี่ยบางคนถ้าโดนเขาทำก็ปลงให้อภัยเนี่ยอะไร มันอยู่ในการที่คุณไม่มีอารมณ์จะไฟนะคะไม่หาเรื่องกับใครไม่ทะเลาะกับใครสองดาบไม่ไฟไม่อะไรทั้งสิ้นคุณเหมือนใช้ชีวิตแบบปลงๆนะคะก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดีถึงว่าให้มาบอกเนี่ยมาดึงให้ไม่ให้มีข้อกรรมอะไรนักหนานะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะคนเกิดวันศุกร์ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวัน ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ราชินีนะคะนั่งบัลลังก์ใช้ชีวิตแบบชีวิตของคนสุขสบายราชินีหรือนางฟ้าเนี่ยนั่งบัลลังก์นะตอนนี้ คุณมีทุกข์ในใจนะเศร้าหมองนะอยู่ในสองจิตสองใจอยู่ในอารมณ์เศร้านะเนี่ยแต่อำนาจวาสนาเหมือนคุณต้องเป็นผู้นำเป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างเงี้ยนะของคนเกิดวันเสาร์แต่คุณก็มีอารมณ์ส่วนตัวของคุณคืออารมณ์เศร้าอารมณ์ผิดหวังบางทีเราทำผิดไปทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับ เพื่อนหรือทะเลาะกับคู่ครองอะไรตามแต่เนี่ยแต่คุณก็เหมือนอารมณ์ที่ว่าจะต้องปรับตัววันนี้ก็ตั้งสติอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยคิดเรื่องที่ไม่นั่นแต่คุณนะเป็นคนที่แบบว่า ลาภลอยจะมาความสุขก็มีให้โชคลาภก็มีนะคะคือว่าหนึ่งถ้วยความอุดมสมบูรณ์แต่มาพร้อมด้วยโชคลาภนิดๆหน่อยๆนะคะของคนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่าเป็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีคุณเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงเก่งเข้มแข็งเป็นผู้ชายก็อำนาจวาสนานะวันนี้พลังงานแบบว่าคุณสู้ไม่ถอยถึงจะมีทุกข์มีร้อนก็เก็บไว้ในใจคนเดียวไม่บอกให้ใครเขารับรู้ไม่บอกให้ใครเขาฟังนะคะคือคุณใช้ชีวิตของคุณแบบดีๆเลยนะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะก็ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ขอให้เป็นวันได้รับโชครับลาภรับสิ่งดีๆแต่วันนี้การเงินมองไม่เห็นนะคะอยู่แต่ว่าอำนาจวาสนามีแต่คนเอาทุกข์มาให้ ขอที่พึ่งเหมือนว่า เอาทุกข์มาให้คุณเนี่ยพึ่งเป็นที่พึ่งของเขาอะไรทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอโชคดีทุกคนนะ